พบกับช่องหนามูนะคะ วันนี้หนูจะมาพามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะไป ร้านนี้มาม่าชอบกินมากเลย
กินก๋วยเตี๋ยวอันไหน
นี่ก็เตี๋ยวเรือนะคะ
โอเคกินไงเตี๋ยวเรือ ถอดรองเท้า เอาเล็กน้ำจ้า น้องมิ้นเอาอะไร
น้ำขึ้นเยอะมากเลย
อ้าวได้แล้วจ้าน้ำของหนูอะไรคะบะหมี่หรือเปล่า
อ่า น้องมิ้นเอาอะไร
บะหมี่ค่ะ
ใส่ผักไหม
ไก่ค่ะ อันนี้เล็กน้ำได้แล้วค่ะ
โอเค
ช้อนช้อน
อ่าถูกตั้ง
อึ๊บแล้วก็ช้อน
ลูก ที่มึงกิน อันนี้คือลูก
หนูรู้แล้วแต่หนูกำลังจะบอกหนูอยากกินในนั้นน่ะ
งาสลัด
เออ
อ๋อ
งาสลัดนั่นฝีมือโกยงนู่น
น้ำฝีมือแม่
เออหนูอยากกินอันนั้นน่ะ
แต่นั้นก็ฝีมือเขา
เสร็จแล้วไปเลี้ยงปลาต่อ
อยากกินอันนั้นน่ะ
แม่แต่น้ำมันเยอะมากเลยนะ
หึ
น้ำบะหมี่อันนี้คือเล็กน้ำนะคะ
แม่จำเมนูได้ว่าเอาอะไรไง
ก็มาลองชิมกันดู โอ้ย
แล้วเราก็เหมือนจะรู้แกวแล้วเมื่อวันเสาร์เราก็เตรียมไอ้นี่เหมือนกันแหละตามพลาสติกมา
อ๋อ
ปลาตัวใหญ่มาก
โอ้ย นี่ระดับใกล้น้ำเลยนะเนี่ย
แต่โทรศัพท์ตกน้ำตุ้ม ไม่มีคนงงน้ำเยอะเนี่ย
อร่อย อ่า ใส่น้อยๆหน่อยเดี๋ยวเผ็ด มีปลา จะกินเสร็จนะคะก็จะเจอน้องสำลีค่ะ
น้องสำลีเรียกสำลีมาสิ สำลี เออมาแล้ว
มันน่ารักอ่ะ
เออ
อ่ะ อ่ะ สำลีอยู่นิ่งๆลูก
เอออะคุยกับสำลีไป เออเป็นยังไง มากินกุ้งตัวเดียวไปเลย
หลายตัว
หืมไปแล้ว คุณนายสำลีไปแล้ว
น้องสำลีไปแล้วหางยาวมาก ปลาเยอะมากเลยนะคะดูสิคะ
ไหนไงไปดูปลาสิ
ความงับ
ไหนอะปลาอะไรเนี่ยมองไม่เห็นละในกล้องมันมองไม่เห็น
นี่ ปลา ปลาปลาอะไร
ปลาตะเพียนแดง อืมต้องถ่ายอย่างนี้โอ้ อันนี้เห็น อืม
เอามา
หืม
อันนี้คือเรื่องสมมุตินะ อันนี้คือเรื่องสมมุตินะทุกคน ถ้าเราถ้าเขาให้อนุญาตครั้งเดียวนะ ให้เอาตะคัดมาไว้ตรงเนี้ย แล้วรู้ไหมใครมาคนแรก
ใครมา
เอามาคนแรกเลย มาตั้งแต่ตีห้าเลยวางนี่เลยอะ
โอ้ย
ปลาติดเต็มเลยอะ
เออ
ปลาติด ถ้ามันเป็นได้นะ มีปลาตัวใหญ่ด้วยอะแต่หนูไม่รู้ปลาตัวใหญ่คือปลาอะไรอะ
อืม ปลาตัวใหญ่
แต่ก่อนตัวพวกเนี้ยเล็กมาก
โอ้ยตัวนี้เบ้อเร่อเลย
ไหนเนี่ยเหรอ
ดำไปแล้วนั่นน่ะน่ะเนี่ยปลาโอมั้ง
บอก
ใช่ไหมดำๆเนี่ย
อืม มันใหญ่มาก แต่ก่อนปลาพวกเนี้ยไม่ใหญ่นะเล็กนะ แต่ตอนเนี้ยมันใหญ่ขึ้น มันใหญ่ โหมามาถ้าเรามีเรือนะ เราไปเอาผักตบให้ไก่ได้นะคะ ตรงนั้นค่ะ
ไหน <laughs> เก็บผักตบให้ไก่อะ
นั่นไง เอาผักตบให้ไก่ ตอนนี้ก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่เรากินอิ่ม นี่ค่ะ
เกลี้ยง
เตรียมเรากินแต่เส้นนะคะกับกุ้ง แต่ก็หมูเดี๋ยวทานต่อไปนะคะ เราจะไปไหว้พระไหว้พระเสร็จจะมาเลี้ยงปลานะคะไปไหว้พระกันดีกว่า แต่ต่อไปเราไปหยอดก่อนหรือว่าเราไปไหว้พระก่อนไหว้พระก่อนดีกว่าเนาะ
อืม
โอเคไปไหว้พระ let's go ไป วันนี้หนูเตรียมเหรียญสิบไว้นะคะนี่กับแบงค์ยี่สิบ อันนี้นะคะหมาไปเจอนะคะ ในเจอในตู้ซักผ้าใช่ไหมใช่ไหมหมา
ใช่แต่เราจะเข้าวัดแล้วเราต้องปิด
เข้ามาด้วยเราต้องปิดปากนะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวไปจุดกันนะคะ หยอดแล้วนะหยอดแล้วแต่ลืมดอกไม้ แบบนี้เนาะแบบนี้ มีอันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะไปขึ้นที่สูงให้ดูเลย Let's go เหมือนทางเข้านี่ ไปค่ะขึ้นมาแล้ว ใช่แต่เราจะไปจัดการ ไม่ได้แล้วมีก็ฟัง แต่ไปไหวไป เดี๋ยวไปวาง จะไปแก้บน เดี๋ยวพี่หาเลขก่อน สาม ทำไมมีเลขเดียวอ่ะ เจอเลขสาม กับเลขอะไรอ่ะ ทำไมมีเลขเดียวด้วย ไม่เหรอเฮ้ยแต่มันออกชัดมากเลยนะ ดูสิ มีเลขสาม หาไม่เจอละไปไปต่อดีกว่า
ปิดคลิป
ไป ไปค่ะจะไปเราไปว่ายน้ำเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเลี้ยงปลากันดีกว่า
จะไปว่ายน้ำเหรอคะ
<laughs> เดี๋ยวไปเลี้ยงปลาค่ะ
เออเอาไป งงจะไปว่ายน้ำในปลาแล้ว
ช่วงนี้อากาศร้อนเลยต้องโผเผลอพูดกันสักหน่อย
<laughs> จะ เบอร์เบอร์
ต่อไปเราไปเลี้ยงปลากันนะคะ
ไปตามไป
เดี๋ยวเลยนะ ได้เยอะมากอ่ะ ข้างในดิ
หืม
เยอะมากสิบบาท
โอ้ยล้นหรือเปล่าเนี่ย พอดีไหมเนี่ย
พอดีเป๊ะเลย
อ๋อโอเค
จะป๋อง
ทุกคนดูกระป๋องสิบบาท เยอะมากไปเดี๋ยวไปเลี้ยงปลาตรงนู้น
เอาไป ชน ระวังโป๊ะ
โบ๊ะทีเดียวเหมือนคนเลย
<laughs>
เดี๋ยวหนูจะไปเลี้ยงตรงนู้นนะคะ ที่มีนกแล้วก็มีปลาด้วย
ไป
มาถ้าหนูเอาเนี้ยหยอกเข้าไปเราจะต้องข้ามสะพานไปตรงนู้นนะคะ
อืม รู้ไหมเนี่ยอะไร
ระเบิดลูกระเบิดใช่ไหม
ใช่ อันนี้ลูกระเบิดสงครามโลกครั้งที่สองลูก
อันที่สองเหรอ
ใช่ สมัยก่อนอาม่าก็ได้ยินเสียงระเบิดจริงๆนะ
จริงเหรอ
ตอนญี่ปุ่นมันทิ้งระเบิดอ่ะ อืม อาม่าก็วิ่งไปหลบหลังสวนเลย
<laughs> แล้วที่จริงก็ไม่ได้อยู่ตรงบ้านมาใช่ไหม
จะ
ตามทางไหนล่ะ
ข้ามทางไหนก็เอา
งั้นเอาทางนี้แล้วกันนะ
อ่า
ขอมาได้ทางนู้นนะ ข้ามมาเสร็จแล้วนะ ข้ามเสร็จแล้วก็มาเลี้ยงปลาต่อดีกว่า
อาจเจอป้า เนี่ย
ทุกคนเจอป้าย
อันนี้คือ
ประตูน้ำค่ะไป งั้นเดี๋ยวไปเลี้ยงปลา
ประตูน้ำอะไร
ประ ประตูน้ำ
บาง
บาง
นก
นกแก้ว
<laughs> นกแควก
อ่ะเหรอ
ถูก
นกแขก
ตายแล้วภาษาไทย
ไม่เห็นไม่เห็นเมื่อกี้
เฮ้ย จะรอดไหมคุณลูกเอ้ย
เมื่อกี้หนูไม่เห็นก็ตัวมันแต่ว่าหยิกดิกยังไงสักอย่างหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยมานกแก้ว
หืม
ใช่นกแก้วไหมอ่ะ เนี่ยเนี่ย
หืม
เนี่ย
อืม
นี่น้องเขาน่ารักอ่ะ มาให้มันหนึ่งเม็ด
กินไหม
เห็น
เอ้ยกิน
อุ้ย นี่น้องน่ารักมาก น้องน่ารักจริงๆอ่ะมา หนูจะให้
เออมีค่อยๆกินด้วย
ได้ไม่ออกอ่ะ
อุ้ย
จ้า
จ้าตัวเบลอเลย
เจอน้องปลาตัวใหญ่มาก
โอ้โหมันว่ายมาติดหรือมันต้อง ตั้งใจเนี่ย
มันจะตั้งใจงั้นให้มันออก
เออ ไปแล้วหนีแล้ว
ออกไปละ เรามาเลี้ยงปลาตรงนี้นะคะ
โอ้
ดูใหม่นะคะดูใหม่นะคะหนึ่งสองจึ๊บ
อุ้ย โอ้ย
ต่อไปนะคะหนูจะเลี้ยงปลานะคะแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามวิดีโอย้อนหลังให้หนูด้วยนะคะหนูไม่ได้ไปไหนเพราะว่ามีโควิดนะคะเดี๋ยวเราจะเอาวิดีโอเก่าตอนเด็กๆลงให้นะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวหนูเลี้ยงปลาก่อนนะคะ มันว่ายเร็วมากเลย งั้น บ๊ายบาย